สวัสดีครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ วันนี้ถ้าท่านเห็นคลิปวิดีโอนี้แสดงว่าท่านมี บุญหรือว่า กำลังจะมีความโชคดี ความโชคดีอันนั้นผมจะมาบอกต่อเนื่องจากผมทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะ เอ่อเป็นการเริ่มต้นลงทุน ในหุ้นนะครับ โดยการออมเงินเพื่อลงทุนเพื่อการเกษียณนั่นเองนะครับ ถ้าใครเปิดมาเจอคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีและคิดว่าเราจะลงทุนไปด้วยกัน เพื่อที่จะมี เกษียณที่สุขสดใสนะครับ โดยการลงทุนในหุ้นนั่นเองนะครับ สำหรับ อี พี หนึ่ง ซึ่งเป็นวิดีโอวิดีโอแรกที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ ที่จะลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ โดยเริ่มต้นเราจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ ซึ่งผม ก็ลงทุนมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยที่ผมเข้ามาอันนี้เพื่อผมต้องการให้คนที่ยังไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้น ได้ลองเข้ามา ออมเงินเพื่อลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นเนี่ย มันก็คือการระดมเงินทุนของบริษัทต่างๆ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อจะเอาเงินไป บริหารแล้วก็ขยายกิจการนะครับ เพื่อให้เกิดกำไร ซึ่งกำไรที่เกิด ก็ทำให้บริษัทเติบโตขึ้นนะครับ แล้วก็มีเงินมาจ่ายปันผล ส่วนราคาหุ้นที่เปลี่ยนแปลง ก็ขึ้นอยู่ความคาดหวังของนักลงทุนที่เอาเงินมาลงทุนใน ในหุ้นนั่นเองนะครับ หุ้นคืออะไรนะครับ หุ้นก็คือการระดมเงินทุน จาก หุ้นส่วนเหมือนเราต้องการจะทำธุรกิจเราก็เอาเงินมา มาหุ้นกันนะครับ แต่ว่าหุ้นตรงนี้เนี่ย ก็คือไม่ใช่เจ้าของคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหุ้นมากพอ นะครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราซื้อในปริมาณที่น้อย เราก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ถือหุ้นในบริษัทนั้นนั่นเองนะครับ ถ้าเคยได้ยินคำว่าบริษัทมหาชนก็คือบริษัท ที่เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญในการลงทุนคืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดใน อี พี หนึ่ง นั่นก็คือ สิ่งสำคัญสามประการในการลงทุนนั่นคือข้อหนึ่งนะครับ เงินต้น เราต้องมีเงินก่อน เราถึงจะสามารถที่จะไปลงทุนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเงินของคุณจะเป็นเงินเก็บเงินจากการทำงานนะครับ หรือเงินจากการหารายได้ใดๆก็ตามนะครับ เราสามารถเอามาเป็นเงินต้นสำหรับลงทุนในหุ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือผลตอบแทน ผลตอบแทนก็คือ ผลตอบแทนที่อยู่ในรูปของ ปันผลหรือ เอ่อผลกำไรจากการที่บริษัท ได้ดำเนินกิจการและมีกำไรแล้วก็ปันผลคืนกลับมาให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ ส่วนการที่เราได้มูลค่าหรือความต่างของ ราคาหุ้นเนี่ยก็คือส่วนที่เรียกเราเรียกว่า capital gain นะครับหรือว่า ผลต่างของราคาหุ้น เช่น เราซื้อหุ้นในราคาสิบบาทนะครับ เราขายไปในราคาหุ้นขึ้นไปสิบห้า สิบห้าบาทนะครับ นั่นหมายความว่าเรามีกำไรห้าบาทนะครับก็คือเรามีกำไร ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของมูลค่าหุ้นที่เราซื้อนะครับต้นทุนที่เราซื้อนะครับ อันนี้ก็คือส่วนต่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามี หุ้นอยู่ หนึ่งร้อยหุ้นนะครับคูณสิบบาทแสดงว่า เราได้กำไรทั้งหมดก็คือ อ่าหุ้น สิบบาท เราซื้อมา เราซื้อมาหนึ่งร้อยหุ้นก็คือ หนึ่งพัน บาทถูกไหมครับ หุ้นขึ้นมาเป็นสิบห้าบาท ก็คือเราได้กำไรมา ห้าร้อยนั่นเองนะครับก็คือลงทุน หนึ่งพัน ได้ได้เงินเพิ่มใหม่ห้าร้อยบาทนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน บาท อันนี้คือผลตอบแทน นะครับ ของราคา หุ้นที่ขึ้นนะครับแต่ผลตอบแทนราคาหุ้นที่ขึ้นเนี่ย มัน ก็จะไม่ได้ ผลตอบแทนออกมาถ้าเราไม่ได้ขายหุ้นออกมานะครับเป็นแค่มูลค่าหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือหลักเบื้องต้นที่ว่าที่เราจะทำความเข้าใจว่า คำว่าผลตอบแทนของหุ้นคืออะไรนะครับหนึ่งคือเงินปันผลสองก็คือ ตัวที่เป็นมูลค่าของหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือราคาหุ้นนะครับในตลาดนะครับ ซึ่งราคาหุ้นก็ขึ้นลงตาม ความคาดหวังของนักลงทุนหรือว่า สิ่งที่จะได้ราคาหุ้นจริงๆก็คือผลประกอบการของบริษัทนั่นเองนะครับก็คือกำไรนะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับก็คือ ระยะเวลานะครับถ้าคุณอายุยังน้อย คุณเพิ่งเริ่มทำงานหรือคุณเพิ่งเริ่มเปิดบัญชีหุ้นได้นะครับอายุยี่สิบ บรรลุนิติภาวะแล้วคุณเริ่มทำงานเริ่มต้นทำงานอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับถือว่าคุณโชคดีมากเพราะว่าคุณมีระยะเวลาเยอะกว่า คนที่เพิ่งจะเริ่มการลงทุนนะครับผมเองเนี่ยอายุเยอะแล้วนะครับเพิ่งเริ่มลงทุน ผมก็เลยอยากส่งต่อ เรื่องความโชคดีที่ได้รู้จักตลาดหุ้นนะครับถึงแม้ว่าพอร์ตผมจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับเพิ่ง จะเริ่มลงทุน แต่ว่าผมเห็นว่าถ้าเรามีลูกมีหลานนะครับหรือคนที่เรารู้จักและเราแนะนำการลงทุนให้เขาได้ลงทุนในหุ้นเนี่ย ผมถือว่าเขาโชคดีและเขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ จะเห็นว่าระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ข้อที่สาม เพราะว่ายิ่งคุณมีระยะเวลานาน คุณก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ นั่นคือความมหัศจรรย์ของ การลงทุนนะครับ ก็คือผลตอบแทนทบต้นนะครับ เราอาจจะเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น หรือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ไอน์สไตน์พูด ว่าผลตอบแทนทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลกใช่ไหมครับ แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าผลตอบแทนทบต้นอันเนี้ย มันคือตัวที่ทำให้เรา สามารถที่จะบรรลุ เกษียณหรือเกษียณอย่างมีความสุขได้นะครับ นั่นก็คือเรามีเงินสะสมในบั้นปลายของชีวิตนะครับ ถ้าคุณเริ่มเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เริ่มต้นด้วย เงินจำนวนน้อยนะครับ แต่คุณใช้ระยะเวลา สิบเก้า ปีอย่างในรูปนี้นะครับ ในกราฟนี้นะครับ คุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินถึงหลัก สาม สามล้านได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Excel ให้ดูนะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่า เป็นน้องๆนะครับ เกิดเมื่อปี สองพัน หรือ สองห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีใช่ไหมครับ ปี สองพัน ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณเริ่มลงทุนด้วยเงินเก็บ ที่คุณสะสมเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ คุณเก็บสะสมมาทั้งปีคุณได้ หกหมื่น หกหมื่น นี้ถ้าคุณทำกำไรหรือผลตอบแทน สะสมในปีนั้นนะครับ ได้ หกพัน หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกหมื่น นะครับ ณ สิ้นปีคุณจะได้เงิน หรือผลตอบแทนหรือ เอ่อ มูลค่าสะสมทั้งหมดนะครับ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ของ หกหมื่น นะครับ ซึ่งถ้าคิดไปแล้วนะครับ ถ้าเราไป เอาเงินไป อาจจะมีที่บอกเบื้องต้นคืออาจจะผลตอบแทนตรงนี้อาจจะมาจากเงินปันผล เช่นสมมติเราไปซื้อหุ้นที่มีปันผล หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะมีได้ปันผลตอนสิ้นปี สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ กับส่วนหนึ่งเราอาจจะได้จากมูลค่าหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือราคาหุ้นที่สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอสิ้นปีทั้งมูลค่าหุ้นที่สูงขึ้นรวมถึงปันผลนะครับ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเราก็สะสมทบต้นไปอย่างปีที่สองนะครับ พอปีที่สองนะครับ เราก็ได้ เราก็สะสมอีกเดือนละ ห้าพัน บางคนอาจจะมากกว่า ห้าพัน หรือถ้าน้อยกว่า ห้าพัน ก็ ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ว่าความสามารถในการที่จะเก็บสะสมหรือเอาเงินเข้ามาลงทุนได้นะครับ ปีที่สองนะครับ อีก หกหมื่น ก็ ก็เอายอด หกหมื่น ของปีที่สองนะครับ บวกกับยอดสะสมจากปีแรกคือ หกหมื่นหกพัน นะครับ ก็จะรวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ยอดปีที่สองก็ทำกำไรหรือทำผลตอบแทนให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน หกร้อย บาทเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า อันนี้คือคีย์หลักเลยนะครับ ว่าถ้าคุณทำผลตอบแทนได้ถึงเป้าที่บอกไว้นะครับ เช่นเราตั้งไว้ขั้นต่ำคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งโดยโดยเฉลี่ยแล้วผลตอบแทนระยะยาวของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย จะจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโดยโดยปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถมันอาจจะมีบางปีที่ผลตอบแทน แต่ว่าตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บางปีมันก็จะขึ้นมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ คือเราอาจจะทำได้สูงกว่าตลาดหรือต่ำกว่าตลาด แต่ว่าสุดท้ายก็คือในระยะยาวถ้าสะสมทบต้นแล้วเนี่ยเราได้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็สามารถที่จะมีเงินในวัยเกษียณของเราได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างอันนี้ ถ้าสมมุติว่าพอเรา ผ่านไป ยี่สิบ ปีนะครับ เราจะมีเงินสะสมถึง สามล้าน เจ็ดแสน บาทนะครับ ถ้าคุณ ถ้าคุณสามารถเพิ่มเงินต้นหรือเงินเก็บได้เพิ่มขึ้นนะ มูลค่าของเงินสะสมก็อาจจะเพิ่มขึ้น หรือคุณสามารถทำผลตอบแทนสะสมได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ทำให้มูลค่าพอร์ตหรือมูลค่า เงินสะสมที่คุณเก็บเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้คือคีย์เคล็ดลับสำคัญของการลงทุนในตลาดหุ้นเลยนะครับ จะเห็นว่าถ้าคุณลงทุนตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ พอถึงอายุ ห้าสิบห้า นะ คุณจะมีเงินทั้งสิ้น ตามนี้นะครับ คือ สิบสาม ล้านบาทนะครับ ถามว่า สิบสาม ล้านบาทนี้พอไหมนะครับ ถ้าคุณเอาเงินทั้งหมด อยู่ในหุ้นปันที่มีเงินปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คุณจะได้ปันผลต่อสิ้นปีเนี่ย เจ็ดแสน บาทนะครับ เจ็ดแสน บาทก็คือตีเฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณ หกหมื่น หกหมื่น นี่พอไหมครับ เกษียณ สมมติคุณจะเกษียณที่ ห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ หกหมื่น หกหมื่นหก นี่ก็คือต่อวันก็คือ สองพันสองร้อย สองร้อย บาท พอไหมครับ ซึ่งถ้าคุณไปซื้อหุ้นที่ตอนนั้นมีปันผลแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุตินะครับ อ่า สิ้นปีคุณได้ปันผลทั้งสิ้น ห้าแสน ห้าแสนสาม นะครับ ก็ตกเฉลี่ยต่อเดือนก็คือ สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่ หรือประมาณวันละ พันสี่ อันนี้ใช้พอไหมครับ ตอนนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ว่ามี คนที่ต้องดูแลหรือมีภาระมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าดีหรือเปล่าครับ ถ้าเรามีเงินเก็บ ในวัยวันที่เราเกษียณนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคีย์หลักของการลงทุนในหุ้นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพบเจอคลิปนี้นะครับ ถือว่าท่านโชคดีแล้วก็อยากให้เริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ ผม อายุเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ตั้งใจที่จะเกษียณ เพราะฉะนั้น ผมเริ่มช้าแต่ผมก็ ดีกว่าผมไม่ได้เริ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใครที่ไม่รู้เรื่องหุ้นเลย หรือว่าไม่เข้าใจในตรงนี้นะครับ มีคำถามหรืออยากจะ คอมเมนต์อะไรนะครับ ก็คลิปวิดีโอล่างนี้ได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ จะพยายามทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านสนใจในคลิปนี้ก็ ช่วยกดแชร์ กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ช่องอันนี้ด้วยนะครับ ผมจะ พยายามทำ ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ต้องไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอัดไปครั้งหนึ่งแล้วมันเกิน สิบห้า นาที มันเลยไม่ผ่านนะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปแรก สวัสดีครับ